ชายหญิงใดเกิดวันที่ สิบหก หรือตกอยู่ภายใต้อิทธิพลหมายเลข สิบหก ท่านว่ามีความหมาย พลังชีวิตที่ต้องฝ่าฟัน กำลังพระเคราะห์ได้เลข สิบหก บวกกันได้ เจ็ด ดาวเสาร์ ดาวแห่งความทุกข์ อุปสรรค ปัญหา อับโชค บุคคลหมายเลข สิบหก ต้องสู้ชีวิตด้วยความลำบาก ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนานาประการ ชีวิตมักจะประสบกับโชคร้ายมากกว่าความสำเร็จ หมายเลข สิบหก นี้เป็นกำลังดาวโสรส ถึงแม้จะสามารถคุมโทษคุมภัยได้ แต่อิทธิพลของเจ็ด ดาวเสาร์ก็มักจะคุกคามชีวิต แม้จะมีวาสนาสูง เกิดเป็นลูกเศรษฐี ลูกคนรวย ชีวิตก็ต้องมีอุปสรรค มีศัตรูมาก มักจะแพ้ภัยจากศัตรู บุคคลหมายเลข สิบหก หากมีความสำเร็จของชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ต้องระวังจะพบจุดจบอย่างไม่คาดคิด ถูกคนปองร้าย ถูกอำนาจมืดคุกคาม จะตกต่ำในบั้นปลายของชีวิต หมายเลข สิบหก ไม่เหมาะกับสุภาพสตรี จะทำให้ผิดหวังในเรื่องความรักทุกรูปแบบ เช่น แต่งงานช้า ไม่ได้แต่งงาน แต่งแล้วต้องเลิก ได้พ่อม่าย เป็นสามี เป็นเมียน้อย กินน้ำใต้ศอกคนอื่น หรือเป็นม่ายก่อนวัยอันควร เลข สิบหก เป็นป้อมปราการแห่งการหักพัง หรือผู้แพ้ สัญลักษณ์ที่ลึกลับที่สุด ตามปูมโหรโบราณ มีรูปหอคอยสูง ที่ถูกสายฟ้าฟาด มีคนสวมมงกุฎตกจากหอคอย เลข สิบหก จึงเตือนให้ระวังชะตากรรมร้ายที่รออยู่เบื้องหน้า จะมีอันตรายจากอุบัติเหตุ และความล้มเหลวอย่างปัจจุบันทันด่วน ให้เชื่อลางสังหรณ์ที่มักจะปรากฏเตือนอันตรายล่วงหน้า เพราะมีส่วนที่จะเป็นจริงมาก อย่าคิดว่าเป็นสิ่งไร้สาระ ถ้าคิดเช่นนั้น จะต้องเสียใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น สรุป มีความทุกข์ อุปสรรค ปัญหา อับโชค ชีวิตมักจะประสบกับโชคร้ายมากกว่าความสำเร็จ แม้จะมีวาสนาสูง เกิดเป็นลูกเศรษฐี ลูกคนรวย ชีวิตก็ต้องมีอุปสรรค มีศัตรูมาก มักจะแพ้ภัยจากศัตรู หากมีความสำเร็จของชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ต้องระวังจะพบจุดจบอย่างไม่คาดคิด ถูกคนปองร้าย ถูกอำนาจมืดคุกคาม จะตกต่ำในบั้นปลายของชีวิต เลขนี้ไม่เหมาะกับสุภาพสตรี จะทำให้ผิดหวังในเรื่องความรักทุกรูปแบบ เช่นแต่งงานช้า ไม่ได้แต่งงาน แต่งแล้วต้องเลิก ได้พ่อม่ายเป็นสามี เป็นเมียน้อย กินน้ำใต้ศอกคนอื่น หรือเป็นม่ายก่อนไว้อันควร เลขสิบหก ตกตรงชื่อนามสกุล บอกว่าคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรค จะสำเร็จสิ่งที่รอไม่ยากนัก ระวังจักถูกคิดร้ายเป็นใหญ่มา หากแก้ไขชื่อนี้ให้ดีขึ้น จะราบรื่นเพิ่มตัวสะกดการันหนา จะเป็นเลขมงคลยนชีวัน ราบรื่นกว่าไม่มีร้ายสิ่งใดเลย ดวงชะตาว่าเรื่องอื่นมีสุขได้ จุดเสียไปอารมณ์ร้อนก่อนเฉลย ในจุดดีเจริญวัยไม่ยากเลย ดังเอื้อนเอ่ยพูดสื่อสารงานเขียนดี